ฟ้าพึมพำ พึมพำมาแล้ว เอาลูกอ่ะ ครับขับรถดีๆนะลูกนะ ว่าแม่ค้าซื้อให้กินสวัสดีน้องมิน ทำไมไม่ไล่แมงวันให้ป้าเนี่ย <laughs> กลัวแม่ค้าจะได้กินนะ นี่นะคะ การกินกระดูก เราต้องเอาอันนี้แค่นะ แล้วมันก็จะมีมัน น้ำหายไปแล้วมัวแต่ไปทำให้ลูกค้า ก็เอานี้ใส่ ว้าย แซ่บมาก คน มาเด้อมากินน้ำป้าเด้อ เส้นน้ำปะติ๋มหายไปหมดแล้ว เพราะว่า เส้นมันตึง มัวแต่ไปนั่นมานี่ <sighs> ได้นั่งกินละ จะได้นั่งกินสงบไหมล่ะเนี่ย แมงวันมาอีกแล้ว ลุกไปเอาของปิดแมงวัน <chuckles> สวัสดีน้องวินมาเด้อ ม่วนมาก ป้าติ๋มจะเริ่มกินอันนี้แล้วนะคะ กินให้ดู เราเป็นเจ้าของร้านเราจะได้กระดูกเปื่อยอย่างนี้แหละ มาแห่น ถ้าลูกค้าไม่มีเราได้แน่นอนนะคะ หรือบางคนเพิ่นก็ไม่ให้ลูกค้าก็ได้ เก็บไว้กินเองก็ได้ แต่มื้อนี้ไม่มีลูกค้าที่มาซื้อ 3-4 ถุงเนาะ ก็เลยเป็นตัวเราเองที่ได้กิน มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน